กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้อยู่อยู่กับยาสีฟัน G Herb นะคะปัญหากลิ่นปากต้องหมดไปถ้าใช้ G Herb นะเป็นยาสีฟันสูตรสมุนไพรนะคะฟันผุนะคะคราบพลักคราบเหลืองนะคะหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องหินปูนนี่ใช้ G Herb อันนี้เด็กๆมันหายอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดอยากจะให้ปัญหากลิ่นปากเราหอมสดชื่นด้วยนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง G Herb วันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรเลยนะครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมหลอดละสองร้อยสามสิบบาทฮะคุณผู้ชมและวันนี้มีโปรพิเศษด้วยสำหรับในรายการเรานะครับซื้อห้าหลอดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นโปรดีๆแบบนี้ส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยจ้ะสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่แหละสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code นี่มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะมาที่ข่าวบันเทิงค่ะ
คุณผู้ชมครับไปดูเพจ Facebook Happy Melon Official เป็นเพจของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะเคลื่อนไหวด้วยแล้วคนก็บอกเอ้ใครเป็นคนโพสต์อีกแล้วนะครับ
เออ
ทำเอาโซเชียลแตกตื่นกันกลางดึกนะฮะกลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาเหล่าชาวเน็ตก็พากันตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับแตงโมนิดา
ค่ะ
เมื่อ Facebook Happy Melon Official เองเป็นเพจ Facebook ของคุณแตงโมนิดาเนี่ยนะครับดาราสาวผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุตกเรือกันไปเสียชีวิตที่แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะโดยจนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่มีข้อสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดเลยก็มีความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมีการโพสต์ดังกล่าวเนี่ยเป็นภาพคู่นะครับของแตงโมนิดาแล้วก็กระติกครับผู้จัดการส่วนตัวคนสนิทนะฮะพอระบุแคปชั่นบอกว่ามึงหลอกกูไปไอ้เพื่อนรักมึงรู้แก่ใจนะฮะ
กติก เออ
ทำงานนี้เนี่ยโอ้โหชาวเน็ตไม่ได้หลับได้นอนกันเลยตั้งข้อสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมการแบบว่าอยู่ดีๆเพจ Facebook มาโพสต์แบบนี้
คือเขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วทำไมอยู่ๆมีคนมาเล่นเออ
อ่า เออแล้วใครมาโพสต์แบบนี้ล่ะ
ค่ะ
ซึ่งชาวเน็ตก็คอมเมนต์บอกว่าพรุ่งนี้กูส่งลูกเช้าด้วยนะฮะบางคนบอกว่าแต่ละวันมีเรื่องให้ตื่นเต้นได้ทุกวันนะฮะบอกเบาได้เบานะบางดูซีรีส์เพิ่งจบเมื่อเช้าเองนะฮะบางคนบอกว่าเอาอีกแล้วเพิ่งพักเรื่องพี่หนุ่มมาเรื่องนี้อีกแล้วนะครับ
ค่ะกติกเล่นใช่ไหมหรือว่าใครเล่นนะ
น่ะเป็นบังอะไรสักอย่างอะบังที่อยู่ต่างประเทศอะ
อ๋อไอ้อ๋อ
บัง
ที่เอามือถือไปไง
บังแจ็คใช่ไหมไม่ใช่บังอะไรวะ
ไม่ใช่บางลีนะ
ไม่ใช่ ชื่อบังแจ็คปะชื่อแจ็คไหม
ไม่มันจะมีคนหนึ่งที่แม่เอามือถือไปให้เขาแล้วส่งไปให้เขาเฉยเลยอ่ะ
ก็นั่นแหละ
อ๋อไอคนนั้นมาเล่นอ๋อ
ไม่รู้
ใช่ใช่เขาส่งมือถือไปให้ส่งมือถือไปให้เขา
ไม่รู้ อืม
อืม นะคะ ก็คงจะบังคนนั้นแหละนะคะ
อืมก็นั่นแหละคนก็เลยมางงว่าเอาอยู่เลยเพราะ
ที่อยู่อเมริกาไงที่ที่ขับแท็กซี่อยู่อเมริกาไง
เพราะว่า เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยวันนี้เองศาลก็มีการพูดเหมือนเหมือนศาลก็พิจารณาเรื่องนี้ด้วยเห็นแม่สีตังไลฟ์สดเมื่อเช้านี้
ว่า
ก็ละก็ไลฟ์สดว่าไปที่ศาลไงก็ไปนั่งฟัง
แม่แม่ไปศาล อาญา
ไม่รู้ว่าที่ศาลอะไรก็ไม่รู้
สวยๆอย่างแม่สีตางจะไปศาลไหน
ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
แม่สวยขนาดนั้นนะนะ
อ่ะทำไมเยาวชนไงทำไมแม่อาจจะโดนลูกละเมิดทางเพศ
แม่ แม่อาจจะไปศาลแพ่งก็ได้ไปเรียกร้องจากมิสเตอร์กิลเบิร์ตวาเลนติโนมิสเตอร์เกเวิร์ปีสองพันเจ็ด
อุ้ย ไม่ใช่
ทำให้แม่ไม่ได้เข้าฟิลิปปินส์ไง
หรอ คนฟิลิปปินส์รักฉัน
คนฟิลิปปินส์เขารักฉัน
เออ
เออนะคะ
อ่ะนั่นแหละก็แล้วก็คุณก็ไปรู้แล้วครับว่าโพสต์นี้เพื่อจุดประสงค์อะไร
ถ้าเป็นบังก็น่าจะเป็นบังคนนู้นนั่นแหละบังคนนั้นนั่นแหละ
สื่ออะไร ไม่ก็ไม่รู้จะโพสต์ด้วยจุดประสงค์สื่ออะไรไง
ก็หายไปนานไงอยากมีซีนก็รู้อยู่แล้วคนไทยชอบให้ซีนแบบคนประเภทนี้นะคะ
อืม อืม นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่จบนะก็ยังไม่จบนะฮะไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ก็ไปศาลเรื่อยๆ
ค่ะนะคะเอาต่อเลยค่ะ
เออ มาที่วงในดีกว่าสาวมือที่สามหนุ่มกะลานะฮะ
ทำไมคะ
ยังหาทนายไม่ได้เลยตอนนี้นะฮะหลังศาลรับฟ้องแล้วเรียบร้อยนะฮะ
โอ้เดี๋ยวก็หาได
เรียก้ว่ายังเป็นกระแสร้อนๆที่ถูกพูดถึงสนั่นโลกโซเชียลจากกรณีเพจดังได้ออกมาแฉว่านักร้องเสียงนุ่มนะฮะ พานะครับเราไม่ต้องย้อนแล้วแล้วพูดง่ายๆคือหนุ่มกะลานั่นแหละมันเป็นข่าวไปแล้วแล้วก็เมียน้อยก็คือ
เออ
ซี อีโอคนนั้น
เอาสรุปว่ายังหาศาลยังหาทนายไม่ได้
เออล่าสุด
อ๋อเดี๋ยวก็มี
โดนฟ้องสิบล้านไงนะทางด้านศาลรับฟ้องเรียบร้อยแล้วซึ่งมีการนัดไกล่เกลี่ยวันที่สิบหกสิงหาคมแล้วก็นัดชี้สองสถานในวันที่ยี่สิบแปดสิงหานะครับ
เดี๋ยวก็มี ก็เขาคุยกันก่อนเรียกมาคุยก่อน
เอ่อด้านเพจนะครับข่าวบันเทิงช่องแปดก็ออกมาไลฟ์สดแล้วก็ได้มีการอัปเดตข้อมูลนะฝ่ายสาวมือที่สามหลังจากที่ศาลได้มีการรับฟ้องเนี่ยบอกว่าทางสาวมือที่สามยังเงียบกริบอยู่ตอนนี้ยังหาทนายไม่ได้เลยไม่ยังไม่มีใครรับทำคดีส่วนทางด้านของสามีของสาวมือที่สามก็ระหว่างที่ฝ่ายหญิงเก็บตัวเงียบอยู่ที่บ้านนะฮะก็ฝ่ายสามีก็ได้มีการตระเวนตีไก่หาเงินเพราะตั้งแต่ที่ตกเป็นข่าวธุรกิจของตอนนี้ก็เริ่มซบเซาเลยเริ่มไปต่อไม่ได้ทางด้านตัวแทนเองก็เริ่มทำการลดแลกแจกแถมเพราะไม่มีลูกค้ามาอุดหนุนแล้วกับแบรนด์ของนางไงเออนั่นแหละ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มีค่ะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวเขาต้องมีทนายที่เขาต้องเข้ามาว่าความ เคยเห็นในหนังนะนะคะเขาบอกว่าคดีไหนที่
อืม
ทนายความอยากว่าความที่สุดอาจารย์ถาม นางเอกบอกคดีที่ลูกความหนูชนะอ่ะเป็นเป็นต่อคนหัวเราะกันทั้งห้องเขาบอกต้องเป็นคดีที่ลูกความเราเนี่ย
อืม
โดนฟ้องแล้วก็ดูท่าทางว่าจะชนะยาก
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดเราไปว่าความแล้วดัน ว่าความแล้วดันชนะเนี่ยทนายคนนั้นจะดังเลยนะ
อืม
อืม นะคะเรื่องนั้น Regarding Bond นะ
อืม
นะคะ Reese Witherspoon เคยเล่นนะคะคดีไหนที่คุณคิดคุณคุณอยากทำมากที่สุดคดีที่ลูกความฉันดูยังไงก็ชนะ
อืม
คนหัวเราะเลย นักเรียนนักเรียนนิติศาสตร์หัวเราะกันหมดเลยว่าไม่ใช่คดีที่ ลูกความดูยังไงก็แพ้ทุกประตูแต่ดันไปว่าความให้เขาชนะได้นั่นแหละทนายทนายคนนั้นจะดังมากแสดงว่าต้องเก่งมากเหมือนในนี่คดีสมัยก่อนของอเมริกาเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะโอเจซิมสันอะ
อืม อืม
ทั้งอะไรทุกอย่างนิติวิทยาศาสตร์ชี้ไปที่โอเจซิมสันว่าฆ่าเมียฆ่าชู้แต่สุดท้ายทีมทนายความ
อืม
พลิกชนะ
อืม
ชนะไม่ได้ฆ่า
อืม
อืมนะคะ จบเลยทนายคนนั้นดังไปเลยแต่ก็ดังพร้อมเสียงด่านะแต่ก็ดังอ่ะเก่งเก่งขนาดไหนว่าความจนหลุดได้อ่ะเออนะคะเอาหมดแล้วใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณยาสีฟัน
ครับ เออ อืม ครับ
G Herb นะคะกินปากสำคัญนะคะอย่าให้มีนะคะลบมันออกไปจากช่องปากของเราต้องใช้ G Herb ค่ะ
ครับ วันนี้เลยมาพร้อมกับโปรโมชั่นเลยคุณผู้ชมครับ หนึ่ง หลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนหลอดละ สองร้อยสามสิบ บาทนะฮะ แต่วันนี้มีโปรโมชั่นจัดเลยสำหรับแฟนรายการของเราครับ ซื้อ ห้า หลอด ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้น ส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยจ้ะ สนใจโทรเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่แหละสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ปุ่มขวาหน้าจอได้เลยกับ G Herb จ้า
พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ